สวัสดีครับ วันนี้นะครับเราอยู่ที่ไร่เสนาไชยนะครับอำเภอแก่งคอยจังหวัดสระบุรีนะครับ วันนี้ผม มานอน camping กับพี่ๆเขานะครับ เดี๋ยววันนี้เดี๋ยวผมพาไปรีวิวไร่เสนาไชยกันดีกว่านะครับ ว่าเดี๋ยวไปดูห้องพักกันดีกว่านะครับว่า ข้างใน มันเป็นยังไงนะครับ ข้างในนี่ก็จะเป็นเหมือนกับรีสอร์ทนะครับ สามารถกางเต็นท์ได้ ยินดีต้อนรับ นี่บรรยากาศร่มรื่นนะครับ บนนี้ก็จะเป็นจุดชมวิวนะครับ เราพาขึ้นไปข้างบน ทำอะไรกินครับพี่โต
อ๋อคนนี้ เนื้อทอดครับ
เนื้อทอดตอนเช้า
ข้าวเหนียวอยู่ในกระติบอยู่นะครับ
เนื้อทอดกับข้าวต้มนะครับ
ครับ
ครับ
เลยครับยกไปเลยก็ได้ครับ กระติบข้าวใหญ่วะ
กระติบข้าวนี่ กระติบข้าวครับ ไปแล้วครับพร้อมเสิร์ฟ นะครับเนื้อทอด
ก็มันมาเจ้ากระทะเลย
กับข้าวเหนียวร้อนๆครับ
นี่ก็ได้
เนื้อแดดเดียว เพราะว่าตากวันเดียวแล้วก็รีบมาเลย
<laughs>
มีเวลา1 วัน
แดดเดียว ตาก2 วันแล้วมันจะเป็น2แดด
2 แดด โอเค
แต่เราสามารถทอดกรอบ ได้
โอเคโอเค เดี๋ยวจังไร11 โมง
ข้าวต้ม
ไม่อร่อยทำหน้าตา ทำเองไม่อร่อย
กินข้าวต้มกันครับ
พี่ปูนั่งอยู่ฝั่งนั้น
ข้าวต้มตอนเช้า
มันมีกระดูกด้วยนะพี่ ซี่โครง
ตักเยอะนะพี่
เอากระดูกไปด้วยทั้งหนึ่งอัน
ขอบคุณครับ พอแล้ว
พอแล้วนะ
ครับผมขอบคุณครับ
พอยัง
เอาต่อคิวที่สว่างครับ
ขอถ้วยมา
รอบมุนออกอะไร บ่
เราไม่แรงเอาไม่แรง
1655บ่ออกนี่อย่าวังว่าสิออกอยู่นี่
กาแฟยังพี่
เรียบร้อยครับ อร่อยไหม แซ่บบ่
คือถ้าเกิดว่ามันจะหาเรื่อง
แซ่บอยู่แซ่บ
ทุกอย่าง เอาที่ผมพูดมันเป็นเหตุผล
แซ่บครับ
ใช่ไหมล่ะ
บรรยากาศอย่างนี้ต้องข้าวต้มร้อนๆครับ
แต่ก่อนจะคิดว่าคนที่อยู่แถวนี้เป็นชาวเขาใช่ไหม แต่ว่าปัจจุบัน
ไม่ใช่แล้วครับ
คนที่อยู่บนเขาก็จะเป็นคนที่อยู่กับธรรมชาติ ได้อากาศบริสุทธิ์ ซึ่งชีวิตในเมือง มีแต่ป่าคอนกรีต มีแต่ธรรมชาติที่เป็นพิษ ฝุ่นควัน PM 2.5 อันนั้นก็เป็นธรรมชาติเหมือนกัน แต่น่าจะเป็นธรรมชาติที่ทุกคนไม่น่าจะ อยากจะโหยหาเท่าไหร่
เป็น
ใช่ไหมว่าอันนั้นก็เป็นธรรมชาติ
เป็นแหล่งที่เข้าไปหาความฝัน
ไปหาความฝัน คนไม่เคย อยู่ก็จะคิดว่าเป็นสถานที่ศรีวิไลใช่ไหม
แต่ที่จริงแล้วก็อยากโหยหาป่าเหมือนเดิม
แต่พอได้ไปสัมผัส ก็จะอยากจะกลับ สู่คืนบ้านเดิม ก็เป็นธรรมชาติ เราเรียกว่าประสบการณ์ชีวิตจะสอนให้เราเอง
พี่นุ้ยมีเมียน้อย สรุปแล้วพี่นุ้ยมีเมียกี่คน
เล่นเลยพี่ โดดเลยพี่
โอเคลงเล่นไปแล้ว
โดดเลยพี่
เท้าขาดเลยโอ้โห จริง ฮะโอ้มาเร็วมาเร็ว
โอ้
ได้เลย
ได้เลยบรรยากาศ
เย็นเลยก็มาลงมา
มาพี่ พี่นุ้ยเปิดแล้ว
ลงแล้วสบายแล้ว
เราก็ พาไปดูน้ำตกนะครับ นี่เป็นเขื่อน เล็กๆผมจะกลัวมากเลยครับเพราะว่า เคย คิ้วแตกไปแล้ว ค่อยๆไปนะครับ บรรยากาศดีมาก สำหรับมาพักผ่อนครับ โอ้ เย็นดีครับ
เย็นเนี่ยนั่งแค่ขาเลย
ข้างหลังเป็นภูเขา มีน้ำภูเขา เข้าโงเห้งเลยไหมพี่นี่ <laughs> บรรยากาศดีครับ เล่นน้ำครับ เดี๋ยว ถ้าใครอยากมาเดี๋ยวผมปักหมุดไว้ข้างล่างให้นะครับ ใต้ วิดีโอเลยนะครับ ก็แนะนำที่นี่มาก บรรยากาศดีครับ มีน้ำแล้ว เพราะว่าช่วงนี้หน้าฝนมีน้ำมา น้ำกำลังพอดีเลยครับ แล้วก็พี่ๆเขาก็นั่งกินข้าวกันข้างบน
อันนี้ก็คืออุ้ย
Welcome drink
ร้อนอ่ะเดี๋ยวมันจะอืดแล้วเต็มหม้อเลยนะ
เจอ welcome drink
กินครับกินกินกิน
แล้วเอาไงต่อครับพี่
อันนี้ก็คือพอดีว่าเมื่อกี้เราทำไปแล้วช็อตหนึ่งนะครับเราต้องออกก่อน
ครับ
ต้องไปให้ นี่
เสร็จแล้วก็คือใส่น้ำเปล่า
นี่น้ำเปล่า
ใส่น้ำเปล่าลงไปในนี้นะครับ
โอ้กว่าจะได้กินนะครับ
กว่าจะได้กินนะครับก็อย่างว่านะครับ
กว่าจะได้กิน ต้องใจรักจริงๆครับ
เดี๋ยวจะอ้อนถามอ้วนก่อน
ใส่ลงไปปั๊บเราก็ใส่ตัวนี้จริงๆเราก็จะใส่กาแฟลงไปในนี้ก่อน ใส่แล้วแต่ความถนัดนะครับ
นี่มา
เสร็จแล้วก็
เอาไงต่อ
ปิดนิดนึง
ปิดนิดนึง
กดให้มันแน่นนิดนึง
ครับ
ครับเวลาดิฟมันได้ สวย แล้วก็ หมุนตัวนี้ไป
โอ้หลายขั้นตอนมากครับ
ครับเสร็จเรียบร้อย มันก็จะต้องไปต้มให้มันระเหยแบบนี้นะฮะ อันนี้ก็ใส่ไปแล้วช็อตนึง
ระเหยแห้งเลย
นะ ไม่แห้ง ถ้าแห้งก็ไม่ได้กิน อันนี้รออันนี้เต็มก่อนนะครับ อันนี้หมดก่อน
พี่เกียร์จะเพิ่งเปิดเพลง <laughs> มันเข้า โอเค โอเค ได้กินยังครับพี่
นี่ฮะได้กินเรียบร้อยแล้วถูกแล้ว อันนี้โอเค
โอเคแล้ว
นี่นะครับ อันนี้ของใครเนาะ
มาโอเคครับ
จบใช่ไหม จบแล้วครับจบแล้ว
จบแล้ว
อันนี้ก็คือดื่มได้เลยครับ
ดื่มได้เลย เอาอันนี้อย่างเดียวเลยไหม กาแฟดิ
ข้าวต้มไหมพี่
ขมมากแล้ว <laughs> ขมจริง โอเคขอบคุณพี่สบาทมากครับสำหรับ กาแฟหนึ่งแก้วตอนเช้านะครับ กับบรรยากาศดีๆ
ไม่ฆ่าตัวตาย
Welcome drink พี่
เอาเลยเหรอ
เอาเลย
เสือนะ
เสือแล้วพี่นี่แหละ เยี่ยม
เฮ้ยมันกำลังเศร้า
ผมไม่ได้เศร้านะ
เศร้าเรื่องอะไรพี่
เมียด่า
เมียด่า
เมียเขารักถ้าเขาไม่รักเขาไม่ดูหรอก แต่ผมไม่เคยกลัวเมียนะเพราะเมียผมน่ารัก
เหรอ ออกสื่อออกสื่อออกสื่อ
ตอนนี้คือคิดถึงเมียมาก
ผมไม่เคยกลัวเมียเพราะว่าเมียผมไม่ได้น่ากลัวเมียผมน่ารัก
ไอคลิปเนี่ยอัดอยู่ดิพี่ก็เลยอยู่ในนอกอยู่ในสื่อ
เมียน้อยใช่ไหม
ครับ
มีเมียน้อย
มีเมียน้อยใช่ไหม
ไม่เคยครับพี่
มีเมียน้อยแสดงว่ามีคนเดียว
มีเมียเยอะดิ
ฮะ
มีเมียเยอะหรือถ้าไม่มีเมียน้อย
ไม่มีคนเดียวพี่
ตกลงมีเมียน้อยหรือมีเมียเยอะ
มีเมียคนเดียวครับพี่ แล้วเป็นเมียที่ถูกต้องตามกฎหมายด้วย เดี๋ยวนะ
เดี๋ยวครับ
ครับผม
อันนี้ GoPro กับบรรยากาศนะครับผม
ไม่มันพกเวลาเน็ตโทรศัพท์เน็ตอะไรได้ไงเน็ตหวานก่อน
อันนี้เป็นการเก็บบรรยากาศทริปที่เรามานะครับ Family นะครับ บรรยากาศแต่ละคนนะครับตอนนี้ ตื่นนอนขึ้นมาก็ เช้ามาก็ กินกาแฟครับกินกาแฟ
ข้าวก่อน
ครับผมอ้าวจะเล็กอีเย เล่นกล้องด้วย นะครับมีเด็กๆเด็กๆเล่นน้ำนะครับผมบรรยากาศริมธาร กับทริปนี้นะครับ อันนี้พี่นุ้ยครับพี่นุ้ย
คนถ่ายนี่ตัวเจ้าชู้เลยครับคนถ่ายนี่
คนถ่ายมีเมียน้อยใช่ไหมพี่ เมียไม่เยอะ
อันนี้คุณอู๊ดครับคุณอู๊ด
เรากันแล้ว
เจตนาไม่ดี
ครับผม
ไม่เวลาผูก
อันนี้ก็เป็น
เช็ดได้ไหมลองดู
ทีมงาน
นั่นแหละ
สบาย
อะไรนะพี่นะ มึงเอาไปเลยมึงเอาไปเลย อะไรเลย
อ้าวเป็นไร
โอ้
ไหนว่าแบตหมด
ไม่หมดไม่หมดมาชาร์จมาแล้วชาร์จมาแล้ว สมเกียรติมีอะไรจะสภาพไหมครับ
ไม่มีจ้ะ
รักเมียที่สุด
รักเมียที่สุดในโลกจ้ะทั้งต่อหน้าได้รับหลังจ้ะ
สวัสดีครับสวัสดีครับ
อันนี้จ๋าแล้วครับ
จ๋าครับก็คือไม่มีอะไรจะพูดเยอะก็คือทริปนี้เรามีความสุข เรามามีความสุขร่วมกัน happy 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 birthday birthday เพื่อนด้วยซ้ำ birthday เพื่อน
มีคนบอกว่าไอ้กลัวเมียหรือเปล่าวะ
เฮ้ยเมียไม่ใช่น่ากลัวดิจะไป
เมียผมน่ารักขนาดนี้ไม่กลัวมันทำไม
เมื่อเช้ายังหน้าจ่อยอยู่
ไม่ใช่คืออันนี้คือเราหลีกเลี่ยง
อันนี้ทีมงานนะครับเมื่อคืนนอนก่อนเพื่อนครับผม
ก็เหมือนกับเด็กที่มันชุบไฟมาร้อน
ดีมาก
ไฟสัมผัสได้
หัวหน้าใหญ่ครับ
แยกหลักการดี
ครับผม กับบรรยากาศนะครับก่อนเดินทางทริปวันนี้ก็ 10:59 เราจะเดินทางกันนะครับ
ครับผม เท่าไหร่นะ
10:59 ครับ
โอ้ยังมีเวลานิดนึง
อ๋อนึกว่าบอกกันเลื่อนได้อารมณ์ดีแล้วเลื่อนได้
ตอนนี้เมียผมรอไปแบบ ฮะ จะไปขอพรหลวงพ่อ
ไปกับใคร
ไปกับน้องน้ำ
อ๋อ
น้ำ
เดี๋ยวไปด้วยก็ได้นะ
เฮ้ยพี่ใจเย็น
ได้ข่าวว่าเลิกกับแฟนนี่เหรอ
มันก็ทะเลาะกับแฟนที่วิ่งกันอยู่
สร้อยพี่อยู่ไหน
จบแล้วมั้ง
ยังเลย อันนี้เป็นพักหน้าจอนี่
เอาเลย
แกไปนอนในรถไง
นึกว่าจบแล้ว
ยังพักหน้าพี่ต้องแตะ
แบบ มันไม่มีสร้อยนะพี่
เปิดแอร์เปิดเพลงเปิด
แต่ไม่ได้สตาร์ทรถนะ
พี่นุ้ยรีวิวสถานที่นี้หน่อยครับ
อันนี้แฟนพี่นุ้ย
แนะนำดีนะแนะนำดีนะ
ครับผมครับ สนุกสนานครับวันนี้ จริงๆสนุกสนานได้เมื่อคืนนะครับ อันนี้ก็กำลังเคลียร์กับเมียอยู่ครับคนนี้เคลียร์กับเมียอยู่ คนนี้มีเมียน้อยครับ
รถยกรถของขายเมื่อกี้ แล้วไอ้สองกันท่านประกันเคลียร์ขึ้นไปยังออกไปยัง อ๋อ
แล้วก็มีหมาน้อยครับ
กับไอ้ของนั้นนี่
ไปที่บ้านของห้าง
ไปยัง
ผมเอาลงหมดนะพี่เนี่ยผมเอาลงหมดนะเนี่ย
เลยไปช้าง
เอาลง YouTube หมดเลยนะ
ลงเลย
เลยไปช้างแล้วก็เบียร์
คนไทย
ครับผม
ถ้ามันติดมากๆบางทีผมวนออกกันนั่นเลยนะวนออกอีกด้านเลย
คนไทยเนี่ยคนไทยนะคนไทยคนไทย
เป็นไงครับวันนี้
สนุกมากครับผมกับทริปนี้ครับผม
ทริปนี้สนุกมาก
ครับ
เมื่อคืนนี้เป็นไงบ้างครับ
เมื่อคืนก็นอนหลับฝันดี
นอนหลับฝันดี มีคงมีผีไหมพี่
ไม่มีครับ
ไม่มีครับ หลับฝันดี
พี่โกกินมาก่อนไหมเนี่ยตอนมาเนี่ย
ทำไมไปไวจังอะวันนี้
โอ้โหเนี่ย ต้องเสือเนี่ย
ตอนพี่เข้าไปนอนเสือ หายไปแค่นี้
เป๊กนั่นเลยตัดเลยอ่ะ
ต้องได้ไปเซ็นเซอร์เยอะเลยนะพี่
เซ็นเซอร์ ไปดูบรรยากาศ
บรรยากาศกินข้าว
บรรยากาศกินข้าว ยอมรับว่าเป็นคนไม่ดี
กับข้าวหมดแล้วพี่ ทำไมได้กินข้าวเปล่าพี่
อ๋อก็พอดีอยากรู้ว่าข้าวเปล่ามันมีรสชาติไหมแต่ดูอร่อยนะ
ดูอร่อยใช่ไหม
คนเราอ่ะต้องกินบ้าง
อ๋อกินข้าวเปล่า
อันนี้ดูดีลองไปทำดู
ตอนนี้ห่อมาเป็นกระติบครับ กระติบบักใหญ่เลยนะ
ซื้อใหม่เลย
ซื้อกระติบข้าวใหม่แล้วพี่
ถูกต้องครับผม
ลงทุนมาก
ลงทุนมากเลยครับตรงนี้ เก็บกลับบ้านด้วย
เดี๋ยวครับ โอเคครับ สำหรับคลิปนี้ก็ สนุกมากครับแล้วก็ใครอยากจะมานะครับก็ ดู location ด้านล่างได้เลยนะครับเดี๋ยวผมแปะเพจไว้ให้แล้วก็แปะ location ไว้ให้นะครับสำหรับคลิปนี้ก็บ๊ายบายครับเจอกันคลิปหน้าครับ